โจครับ มาเหยิน เรียบร้อยครับมาเหยินอีกแล้ว ยาว เบียร์3เบียร์อีกทีโอ้มือไวจริงๆคนนี้
ทันไหมพี่แอมทันไหม
ทัน เบียร์ ว้าวเก่ ขาหลักหลุดครับ เบียร์โอ้โห สุดยอด มายังไงครับควักกะปิ อาครับให้เดียวไหม โอ้โหยาวอยุธยา โอ้โหสวยงามครับ โอ้โจ2โจ3คะแนนครับเรียบร้อยครับกาก้า ส่งมาโจ อ้าวโจ ไฮไลท์อีกแล้วครับ เอาแล้วครับเหลือ2คะแนนครับโจอย่า error ครับโจเบียร์ซิล เอาครับลงลูกนี้9 8ลงชนะนะครับโอ้ยหมดเวลา58-56ครับ